ระหว่างแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี หรือเติบโตขึ้นอีกหนึ่งปี คุณจะเลือกอะไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่คุณจะพบกับเรื่องราวดีๆ ให้ข้อคิดแง่คิดในทุกๆสัปดาห์นั่นเอง และที่สำคัญคือไม่รบกวนเวลาของคุณมากจนเกินไป สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับผมก็จะเป็นเรื่องราวอิงความจริงนะครับ เรื่องราวหนึ่งที่เรียกว่าคลาสสิกมากๆเลย ถ้าผมคิดว่าใครหลายคนน่าจะเคยอ่านเจอหรืออ่านพบเรื่องราวนี้มาบ้างแล้ว แต่ว่าในวันนี้ครับผมก็ยังอยากที่จะหยิบเรื่องราวนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังอยู่ดี ผมขอตั้งชื่อเรื่องราวนี้ไว้ว่า แก่ขึ้นหรือเติบโต ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในต้นปีการศึกษาเมื่อหลายปีก่อน มีเรื่องที่เป็นที่ฮือฮาและก็น่าสนใจเกิดขึ้น สาเหตุก็เป็น สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีคุณยายวัย แปดสิบเจ็ด ปีท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาสมัครเรียนปริญญาตรีณมหาวิทยาลัยแห่งนั้น ซึ่งแน่นอนว่าในเด็กๆมหาในมหาวิทยาลัยต่างก็แปลกใจครับ แต่ว่าก็ปฏิบัติตัวดีกับคุณยายด้วย เพราะว่าคุณยายแกดูน่ารักมากๆเลย แต่ทุกคนย่อมมีคำถามหนึ่งครับที่ค้างคาอยู่ในใจ คำถามนั่นก็คือว่าทำไมคุณยายถึงเพิ่งจะมาเรียนเอาป่านนี้ ซึ่งคำตอบที่เราได้จากคุณยายนั้นก็คือ เพราะว่าเธอเองมีความฝันว่าสักวันหนึ่ง เธอจะได้รับใบปริญญาเหมือนกับคนอื่นๆบ้าง มันช่างเป็นคำตอบที่ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าสามารถทำให้รู้สึกเติมเต็มความรู้สึกของคนที่ได้ฟังเป็นอย่างดีจริงๆ ในเวลานั้นครับ แน่นอนว่าเธอก็ย่อมจะเป็นคนดัง และก็เป็นที่สนใจของใครหลายๆคนในมหาวิทยาลัย จนวันหนึ่งครับ เธอได้เกียรติครับขึ้นไปกล่าวในงานเลี้ยงของทีมฟุตบอล วะครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในขณะที่เธอกำลังเดินขึ้นไป กล่าวนั่นเอง เธอก็ดันพลาดทำกระดาษนะครับ สคริปต์ที่ตัวเองเตรียมมานะครับ หล่นลงพื้นกระจุยกระจายไปหมดเลย นั่นก็เป็นเรื่องราวก่อนที่เธอจะขึ้นไปยืนอยู่หน้าไมค์ เธอก็เลยได้พอเธอขึ้นไปยืนหน้าไมค์ครับผม เธอก็เลยพูดบอกว่า ต้องขอโทษนะ ที่ฉันซุ่มซ่าม ถึงแม้ว่าฉันจะเลิกกินเบียร์มานานแล้ว แต่วิสกี้นี่มันช่างแรงเสียจริง ฉันก็คงจะเรียบเรียงสิ่งที่ฉันพูดไม่ทันแล้ว ดังนั้นฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันรู้ก็แล้วกัน ประโยคนี้ก็เรียกว่าเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนฟังได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าคุณยายแกก็เล่นมุกออกมาเล็กสักเล็กน้อยนะครับ และหลังจากนั้นเธอก็ได้พูดในสิ่งที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ณวันนั้นนะครับ ต้องจดจำคำสอนของเธอไปอีกนานแสนนาน สิ่งที่เธอพูดนั่นก็คือ จริงๆแล้วพวกเราทุกคนไม่ได้หยุดสนุกเพราะว่าแก่หรอกนะ แต่เพราะว่าเราหยุดเล่นเราถึงแก่ มีเคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนยังคงหนุ่มสาวและมีความสุขอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงก้าวไปสู่ความสำเร็จ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรก ข้อที่หนึ่ง จงสนุก จงหัวเราะ และขำขันในทุกๆวัน ชีวิตมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นต่างๆในแต่ละวัน บางสิ่งดี บางสิ่งไม่ดี แต่เชื่อเถอะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ได้ผ่านพ้นไป วันหนึ่งเราจะหัวเราะกับมันได้ เพราะฉะนั้นจงหัวเราะและสนุกไปกับมัน ข้อที่สอง ทุกคนจะต้องมีความฝัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสูญเสียความฝันไป คุณก็จะตาย ในโลกนี้มีคนอีกมากมายที่เดินขวักไขว่ที่ตายไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว ข้อที่สาม คำว่าแก่ขึ้นและเติบโตนั้นต่างกันมากมาย ถ้าสมมุติว่าคุณอายุ ยี่สิบ ปีในตอนนี้ และนอนอยู่บนเตียงเฉยๆ ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ตลอดทั้งปี ในปีหน้าคุณก็จะอายุ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนอันนั้นทุกคนก็จะต้องแก่ขึ้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความสามารถใดๆเลย เพราะมันคือความจริงของโลกใบนี้ แต่ในการเติบโตนั้นแตกต่างออกไป เพราะการเติบโตนั้นคือการแสวงหาและการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยิ่งคุณแสวงหาและพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ข้อที่สี่ อย่าทิ้งอะไรไว้ให้เสียใจในภายหลัง รู้หรือเปล่าว่าคนรุ่นชั้นส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เคยได้ทำลงไปหรอกนะ แต่เขาเสียใจมากกว่าในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ คนที่กลัวความตายก็มีแต่คนที่ยังมีสิ่งที่ยังเสียใจติดค้างอยู่เท่านั้นแหละ หลังพูดจบครับผม เธอก็ร้องเพลง The Rose อย่างมีความสุข แล้วก็แนะนำให้ทุกคนลองไปฟังเพลงนั้นและศึกษาเนื้อเพลงมาใช้ในชีวิตประจำวันดู ซึ่งผมก็แนะนำให้คนที่ฟังอยู่นะครับ ลองไปเซิร์ช Google แล้วก็ฟังเพลงนี้ด้วยกัน ในปีการจบการศึกษาปีครั้งนั้นนะครับ เธอก็ได้ปริญญาบัตรสมดังใจที่เธอปรารถนาในที่สุด และหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ครับ เธอก็จากไปอย่างสงบ ในงานศพของเธอครับผม เต็มไปด้วยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยไปร่วมไว้อาลัย เพราะเธอได้สอนให้พวกเขาได้รู้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในสิ่งที่เราอยากจะทำ ผู้หญิงคนนี้ครับมีชื่อว่าโรส และเรื่องราวที่เล่ามานี้ครับก็เป็นเรื่องจริง เพียงแต่ว่ามันจะมีการแต่งเติมเล็กน้อยเพื่อเป็นการอรรถรส ในการเล่านั่น นั่นเอง เรื่องราวที่ผมได้ข้อคิดมาจากเรื่องราวนี้นะครับ ผมชอบคำว่า แก่ขึ้นหรือเติบโตมากๆเลย ซึ่ง การแก่ขึ้นของในแต่ละคนครับ เราไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลยสักนิด เราก็จะแก่ขึ้นในทุกๆปีทุกๆปีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการเติบโตนั้นแตกต่างออกไป การเติบโตนั้นเราต้องใช้ความพยายาม ในการที่เรียนรู้ ความพยายามในการที่หาประสบการณ์ ความพยายามต่างๆในการที่ พุ่งมุ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเผชิญอุปสรรคต่างๆนานา เพื่อที่เราจะได้เติบโตขึ้นในแต่ละวัน ซึ่ง คำว่าเติบโตกับคำว่าแก่ขึ้น มันแตกต่างกันมากจริงๆนะครับ และผมคิดว่า ถ้าพวกเราทุกคนเลือกได้นะครับ คงไม่มีใครอยากที่จะ แก่ขึ้นไปอีกหนึ่งปี เพราะทุกคนก็คงอยากที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆปีมากกว่านั่นเอง สุดท้ายครับผมมีกลอนบทกลอนหนึ่งครับผม ที่แต่งมาก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับทุกคนละกันครับผม ไม่มีใครแก่เกินที่จะเดินตามความฝัน ไม่มีใครกำหนดวันที่จะทำตามหัวใจ กาลเวลาจะหมุนเดินสักเพียงไหน อย่าให้ใครมากำหนดการเติบโตในตัวเรา จะแก่ขึ้นหรือเติบโตเราจงเลือก โตแต่เปลือกหรือจะโตคิดอ่านฝัน จงแน่วแน่เฝ้าเรียนรู้ทุกคืนวัน จงมีฝันและจงทำดังตั้งใจ การแก่ขึ้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่การเติบโตนั้นเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ เราอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เราได้รับนะครับ และ ชีวิตเรา ก็จะมีอยู่เพราะสิ่งที่เราได้ให้ไป ขอขอบคุณเรื่องเล่าดีๆนะครับ ที่ถูกส่งต่อกันมา จนถึงในวันนี้ และผมก็ขอส่งต่อเรื่องเล่าดีๆนี้ไปให้กับพวกคุณทุกคนได้ได้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ